สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้นะฮะผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินนะครับต้องบอกว่าขายที่ดินแถมต้นไม้นะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองมะโมงนะครับอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทนะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นโฉนดครุฑแดง 34 ไร่นะครับกับอีก 3 งานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีต้นไม้เนี่ยแทบจะเต็มแปลงที่ดินแต่มีพื้นที่บางส่วนนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีโครงการอยากจะปลูกป่าไว้อยู่แล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะมาปลูกเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ขายไม่แพงนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ในราคาไร่ละ 130,000 บาทเท่านั้น สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ 60 เมตร ในบริเวณของแปลงที่ดินนะครับก็จะมีต้นประดู่นะฮะแล้วก็มีต้นเต็งต้นลังต้นสะเดามียูคานะครับแล้วก็มีต้นมะค่าเป็นบางส่วน สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมผมว่าเหมาะกับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมีที่ดินนะครับแล้วก็มีต้นไม้นะฮะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ระยะเวลาสักระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะครับผมว่าที่ดินแปลงนี้สามารถซื้อได้แล้วก็ติดทางสาธารณะด้วยกันเนี่ยทั้งหมด3ด้านนะครับผมว่าเป็นที่ดินที่สวยแต่เดี๋ยวยังไงนะฮะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลงมาดูบรรยากาศของแปลงที่ดินนะครับอีกสักนิดนึงเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะ
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้จะเห็นได้ชัดว่าติดทางสาธารณะด้วยกันเนี่ยทั้งหมด3ด้านนะครับแล้วก็ทางเนี่ยนะฮะณปัจจุบันนี้ก็เป็นลูกรังบดอัดนะครับความกว้างโดยประมาณ6เมตรรถก็สามารถที่จะสวนเลนกันได้นะครับซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวผมจะยึดเป็นทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะครับ310 เมตรนะครับท่านผู้ชมทางด้านนี้ทิศใต้ แล้วก็ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ในจอท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งทางด้านของทิศตะวันตกนะครับตลอดแนวความยาวติดทางสาธารณะนะครับลักษณะก็จะเป็นทางแบบนี้นะครับ220 เมตรนะครับก็จะมีต้นไม้เนี่ยนะฮะล้อมรอบแปลงที่ดินนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ แนวคันเขตนะครับถือว่าเสาหลักเสาหินนะครับแทบจะ ทั่วของทั้งแปลงที่ดินนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับในบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีต้น ประดู่นะครับมีต้นเต็งต้นลังต้นสะเดานะครับแทบจะ ครอบคลุมแปลงพื้นที่แล้วก็มีต้นที่กำลังขึ้นมาใหม่นะฮะ เยอะแยะเลยนะครับสำหรับในแปลงที่ดินเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับกับในราคา 130,000 บาท อายุของต้นไม้นะครับประมาณ10 ปีเศษนะครับท่านผู้ชมถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราจะต้องปลูกต้นไม้นะครับปลูก ลงทุนปลูกกันใหม่เลยเนี่ยอย่างน้อยเราก็ทุนไปละ10 ปีนะครับไม่ต้องดูแลแล้วนะครับในส่วนของต้นไม้ที่เป็นอยู่ในแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็น้ำประปานะครับแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ200 เมตรนะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศของทางด้านหน้าของแปลงที่ดินนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมามีนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับเขาก็มาทำสวนทำเกษตรกันไว้นะครับ แล้วก็ออกไปนะครับท่านผู้ชมเนี่ยทางด้านหน้าที่เห็นเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้น 4003 นะครับถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยวิ่งตรงออกไปก็สามารถที่จะไปออกถนนเส้น 333 ได้นะครับ ซึ่งน้ำประปาไฟฟ้านะครับเราก็คงจะต้องต่อเข้ามาเนี่ยประมาณ280 เมตรนะฮะ ถือว่าเป็นที่ที่สวยนะครับแล้วก็มีต้นไม้แถมนะฮะ ห่างจากเทศบาลหนองมะโมงนะครับโดยประมาณ10 กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็น ตัวเมืองจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณ45 กิโลเมตรซึ่งถ้าเราวิ่งออกไปตัวอำเภอหนองมะโมงเนี่ยก็ถือว่าไม่ไกลนะครับซึ่งก็จะมี เซเว่นนะครับ CJ ตลาดสด มีโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มี ที่ว่าการอำเภอนะครับถือว่าไม่ไกลจากแปลงที่ดินประมาณ10 กว่ากิโลนะฮะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมก็พยายามนะครับอยากจะเก็บรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ดูได้มากที่สุดนะครับต้นไม้เนี่ยยังถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับยังถือว่าไม่ใหญ่มากขนาดลำต้นเนี่ยนะครับก็ประมาณถ้าจะให้ผมประมาณนะครับ ประมาณขาน่องได้ไหม <laughs> หน้าขำนะพูดถึงอะประมาณถังสีนะครับประมาณถังสีทาบ้านนะครับถังสีขนาดเล็กทาบ้านเนี่ยนะครับถ้าลำต้นขนาดเนี้ยถือว่าเยอะเลย นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่190 เมตรลักษณะนี้ก็เป็นทางนะครับเข้าไปเนี่ยก็มีบ้านคนอีกหนึ่งหลังนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมในเรื่องของทางสาธารณะ เนี่ยนะครับ280 เมตรนะครับวิ่งออกไปเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าใคร คิดจะเข้ามาอยู่ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมาปรับปรุงนะฮะแล้วก็มา ทำสวนทำเกษตรปลูกต้นไม้เพิ่มเราคงจะต้องต่อในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านะครับมาจากทางด้านนี้นะฮะ เห็นไหมครับฝั่งตรงกันข้ามนะครับเขาก็ทำเกษตรนะครับก็มีต้นกล้วยนะฮะมีต้นมะม่วงต้นชมพู่นะครับแล้วก็มี ลงไผ่เอาไว้บางส่วนนะครับถ้าเราจะทำแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับในแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับแล้วเราก็ มีต้นไม้นะครับเป็นพี่เลี้ยงไม่ร้อนนะสำหรับใครที่อยากจะมาทำสวนทำเกษตรนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับท่านผู้ชมว่าเราทุ่นเวลาไปแล้ว10 ปีนะพูดถึงนะครับใครที่อยากจะปลูกต้นไม้นะครับทิ้งเอาไว้ให้ลูกไว้ให้หลานนะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขนาดของแปลงพื้นที่เนี่ย34 ไร่ 3 งานครับท่านผู้ชม ขายในราคาไร่ละ 130,000 บาทเท่านั้นสำหรับที่ดินแปลงนี้ขนาดของต้นไม้นะครับท่านผู้ชมอย่าเอาผมเป็นอ้างอิงนะเพราะขาน่องผมใหญ่นะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะ โอ้โหมันต้องใหญ่แน่ๆเลยถ้าขาน่องคุณต่อศักดิ์นะครับมันใหญ่เพราะว่าผมมีน้ำหนักตัวเยอะนะฮะเอาเป็นว่า ขนาดกระป๋องนะครับสีทาบ้านนะครับสีกระป๋องเนี่ยขนาดกระป๋องเล็กขนาดกลางนะฮะเนี่ยสองขนาดเนี้ยจะเยอะมากนะครับเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับส่วนวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ